ค่อยนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาค่อยไปช็อปนะ ค่อยจะซื้อกระเทียมตลอดพี่น้อง เป็นคนชอบกินแต่บางทีเรากินไม่ทันไง มันก็จะเหี่ยว มันก็จะเหี่ยวก็จะแห้ง แต่เป็นคนที่ไม่รู้เหมือนกัน นิสัย แบบนี้ใช้ไม่ได้เลย ชอบซื้อกระเทียม คือกระเทียมนี่ข่อยซื้อหลายกว่าอันซื้อหลายก็หอมเด้อพี่น้อง ข่อยมักกินกระเทียม เบิ่ง กระเทียมสเปน อันนี้เมื่อวานไปช็อปก็ไปซื้อมา ข่อยนี่งง ถ้าให้พ่อใหญ่ค่อยทำกับข้าวแกไม่ใส่นะ เพราะว่า เมนูของฝรั่งอ่ะเขาไม่ค่อยกินกระเทียมไง ไม่เหมือนค่อยไง พี่น้องค่อยก็ทำไปบ่นไปเลย ขอบคุณสุขุทุกคน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะ กระเทียมแกะออกมา อันนี้ทำให้ลูกนะ แต่ว่าใส่กระเทียมอย่างกับเรากินเองนะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบไง เราชอบก็ไม่ได้หมายความว่าลูกชอบ แต่ว่า เราทำ มันเคยมือไง เราก็ต้องใส่ แต่ลูกค่อยก็ไม่อันนี้หรอก เพราะว่า เขาไม่รู้หรอกว่าค่อยใส่อะไรบ้าง เขารู้แต่ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเท่านั้นแหละเด็กๆ ไปทำงานกลับมาก็ หรือว่าค่อยจะไปช็อป ค่อยไปหาไปช็อปกันนะพี่น้องค่ะ แบบไปเดิน เดินดูนั่นดูนี่อ่ะ แบบ เราก็แบบสบายตาของเรา เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวเสร็จก่อน ถ้าบ่งีบนะค่อยสิไปช็อป สภาพอากาศไปได้ไหมเนี่ย อากาศไปได้อยู่เนาะ ไปเดิน หาซื้อขนมให้พ่อใหญ่ คุณเด้ เอากระเทียมแล้วก็พริก ใส่พริกไป พริกแห้งเราเอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหน่อไม้ก็กำลังแบบ หน่อไม้กำลังเดือดนะคะ นี่กระเทียมเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนสักครู่นะครับ กระเทียมกับหมูสามชั้นที่ ให้เขาแบบว่าโอ้โหหมูสามชั้น สุดยอดพี่น้องรู้สึกว่าทำไมมันนิ่มอย่างนี้ ค่อยลวกก่อนนะคะ ค่อยไม่ได้ลวกหรอกค่อยต้มพี่น้องค่ะต้มไปก่อน ต้ม จักโมงแล้วตอนนี้ จะบ่าย 2แล้วเดี๋ยวจะหุงข้าวนะคะ ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่หอมน้ำ เพราะว่าใส่หอมแดงไปด้วยคั่วกลิ้ง คือเราเคย อะไรที่เราเคยใส่นะพี่น้องเราก็ใส่มันแซ่บมากนะ พี่น้อง มองเห็นหรือเปล่า นั่นเห็นหนาคนผัดบอก คั่วกลิ้งหมูสามชั้นหมูสามชั้นของเราคือแม่สมศรีต้มก่อนนะคะต้มเกือบ20 นาทีนะคะลวกมาละต้มมาละพี่น้องคะต้มให้แบบความมัน เอาออกนี่ก็ผัดแบบไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เรา กระเทียมให้กระเทียมมันหอมๆก่อน เราก็มีผงคั่วกลิ้งที่แม่สมศรีทำเองนะคะที่แม่สมศรีซื้อมานะคะใส่เข้าไปนี่แหละพี่น้องจบในซองเดียวนะคะเพื่อนๆค่ะจบในซองเดียวนะคะ Today I make it for คั่วกลิ้ง hot stir fry curry <coughs> hot stir fry curry here you go <coughs> พี่น้อง